ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม
แกงปลา
ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ
เดี๋ยวเพิ่งดีกว่าเดี๋ยวอาบน้ำ
วอร์มก่อน <laughs> วอร์มนะ โอ้โห
เกินไปกันเลย
อุ๊ยชีบ อืม อืมนี่แหละร่วมด้วยช่วยกันยังไงล่ะ
อะไรแบบ
<laughs>
อะไรอะ
ฮะอะไรเดียวดายอะไรนี่แหละหมาป่าฮะแต่เป็นแบบใหม่
Triple Kill
อื้อหือ
อ๋อมี3ทีม ปรับใหม่เหรอวะ
<laughs> เออหมดใหม่หมดใหม่
ช่องนี้แม่งค่ายคือ
อืม
ก็อตแฮนอะไรก็อตอะไรวะ
<laughs> ก็เนียนเลย
รอก็อตนะฮะ
<laughs> ก๊อตก๊อตเลย มีแต่ปืนไฟอย่างเดียวเหรอวะรอปืนอื่นนี่ไงได้ปืนอื่นละ
ช่องนี้ใครรอก็อตเลยรอแฮนนะครับ
อือฮึ
ให้เขาบวกกันเลย
บอทปะวะเนี่ย อืมเรียบร้อย กดไลค์เลย
บอดยังไงวะมันคนมันไก่
<laughs> ไม่รู้เมื่อกี้มายืนมุงกันยิงวะ โอ้โห อุ้ยเข้าหัว ข้างบนเหรอ อืม <laughs>
โดนซองซาด
สองชานเลย <laughs>
เวลามันชาร์จผมทำแรงแต่ว่าไปที่ผม มัน
อะไร
ผมชาร์จมันขึ้นทำไมมันกากวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซองชาร์จนะมันจังกาก
อะไรวะนั่น เฮ้ยซองมาแล้วพูดถึงซองไงมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเออ เดี๋ยวอีกตัวให้ นั่นแหละเอาเก็บปิดท้ายเลย <laughs> สวย
อาจจะบอดด้วย
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้